นะคะขออนุญาตเสริมอธิบายอย่างนี้นะคะท่านคะ ในแต่ละจุดนี้ท่านจะมีธูปนะคะอันดับแรกเนี่ยจะได้เชิญพ่อกนกพ่อประธานใหญ่นี้นะคะได้จุดเทียน จุดธูปทางด้านหน้าก่อนส่วนเรานั้นอย่าเพิ่งจุดนะคะเพราะคุณครูน้ำผึ้งจะได้อัญเชิญเทพเทวาให้ท่านลงมาปกปักรักษาก่อน เมื่อครูน้ำผึ้งเชิญเทพเทวาแล้วเสร็จท่านจึงจะลงมือจุดธูปเพื่อปักไว้ในเครื่องสังเวยนะคะขอเรียนอย่างนี้นะคะจากนั้นคุณครูจึงจะเรียกดวงจิตดวงวิญญาณในขณะเรียกนั้นลูกหลานที่อยู่ในปรำหรือจะอยู่ณตรงไหนอยู่ในมณฑลพิธีแห่งใดให้ช่วยเรียกและเอ่ยชื่อนามแม้นไม่ได้เอ่ยชื่อก็ขอให้เรียกคำว่าโดนตาพร้อมกับลั่นฆ้องเราจะได้มีความเข้าใจตรงกันตามฉบับแบบโบราณนะคะลำดับเบื้องต้นจะให้ท่านที่มีเครื่องคาวอย่างเช่นหัวหมูได้ปักไว้อันดับแรกนะคะเราจะเชิญท่านประธานเราจุดด้านนี้ก่อนนะคะขอให้เป็นลำดับงดงามและถูกต้องนะคะใดๆก็แล้วแต่ที่เรากอบการอันเป็นกอบการศักดิ์สิทธิ์นั้นเราจะต้องอัญเชิญทวยเทพเทวาให้มาเป็นพยานให้มาเป็นองค์ประธานในการก่อการนั้นๆก่อนนะคะ ของคุณพ่อนี่เก้าดอกลูก เฉพาะอยู่ตรงกลาง ทีนี้ธูปที่แม่อยู่ทุกแม่แม่เนี่ยนะคะเราสามารถจุดธูปปักให้ครบเครื่องสังเวยทุกๆอย่างและน้ำที่เรามาให้ท่านเนี่ยท่านจะต้อง จะต้องเปิดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำอันใดที่เราต้องการให้ท่านนี่คือเราต้องรับทราบนะคะในโอกาสนี้พร้อมแล้วค่ะ ดนตรีในช่วงนี้หนูบรรเลงได้เลยลูกช่วงประธานจะจุดเทียนและก็จุดธูปปักตรงกลางค่ะ เทียนบายสีแล้วก็เทียนตรงนี้ค่ะ เอาเอาเทียนบายสีก่อนนะลูกเพราะว่าจะเชิญทวยเทพก่อนนะคะ เปิดเปิดเปิดสายสิญจน์ขึ้นอย่างนี้ลูกจ้ะเออโอเคอย่างนั้นแล้วก็อยู่ข้างล่างจ้ะ เดี๋ยวท่านประธานถวายบายสีก่อนนะคะสำหรับเรานะคะผู้แทนในการเซ่นไหว้นะคะ เราอย่าเพิ่งจุดธูปจุดเทียนนะคะขออนุญาตเราจะจุดธูปจุดเทียนหลังจากที่คุณครูเชิญทวยเทพเทวาก่อนค่ะ ตอนนี้ท่านประธานนะคะท่าน ถวายบายสีแด่องค์ทวยเทพเพื่อมาเป็นประธานเป็นสักขีพยานในการออกการเรียกวิญญาณนะคะ No, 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 no. อยากให้พ่อถือก่อน พ่อถือก่อนนะพ่อ ถือถือธูปก่อนนะพ่อ สาธุสาธุสาธุขยมตึงตูละลือเกษาสมอังวา องค์เปรียไตรรัตนาเกิดเจียปเทียเจียบรมครูแห่งเทพเทวาและมนุษย์สัตว์ออกเองหลายขยมบังคมตูลองค์เปรียรัตนไตรดะลือเสียรสาขยมสมอนุญาตองค์บรมครูบากอบการเรียกวิญญาณบรรพชนบรรพบุรุษแดลบานโมสถัดเฮยรับกรึงบูชาสังเวยเฮ้ยเอเราขยมสมตำตูล รือโรเฮ้ยอันจืนถวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ครบเย็นออยมเกิดสักขีพยานในการกอบการเฮ้ยมาเป็นประธานในการช่วยดูแลดวงวิญญาณทุกดวงที่ได้หลั่งไหลมารับเครื่องสังเวยวันนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญทวยเทพเทวาบรมครูบาอาจารย์แห่งข้าพเจ้าแห่งจักรวาลขอได้ดลบันดาลมาเป็นองค์ประธานโดยสักเคกาเมจรูเป คิริสิขะระตะเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตุมหิเคเต ภูมาจายันตุเทวะชละทละวิสเมยขคันทะพนาคาทิทันตาสันติเกยังมุนีวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนกาโลอยัมปทันตา ธรรมสวนกาโลอยัมปทันตาธรรมสวนกาโลอยัมปทันตา สาธุข้าพเจ้าขอทวยเทพบรมครูบาแห่งจักรวาลขอท่านมารับเครื่องบายสี พร้อมเป็นองค์ประธานในการก่อพิธีเป็นการเรียกวิญญาณทุกภพทุกภูมิตามสภาพแห่งการบำเพ็ญบุญในขณะที่ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายได้พึงกระทำในการก่อการเมื่อยังมีชีวิตอยู่บนโลกาหากแต่บัดนี้ท่านไม่มีร่างอันเป็นมนุษย์ท่านมีดวงจิตดวงวิญญาณ ภพภูมิแห่งท่านมีแตกต่างหลายภพภูมิหลายสถานข้าพเจ้า จะขออัญเชิญดวงวิญญาณทุกดวงมารับเครื่องบูชาพลีกรรมสังเวยณการนี้ขอทวยเทพเทวาในจักรวาลจงเป็นองค์ประธานในพิธีณการก่อการนี้จงถูกต้องตามแบบฉบับโบราณกาล สาธุสาธุสาธุบางโอนครูบาอาจารย์ตัวแทนทุกท่านได้จุดเทียนณเครื่องเส้นสังเวยและจุดธูปปักไว้ในเครื่องเส้นบูชาสังเวยทุกๆอย่าง ค่ะ อันนี้ให้พ่อจุดเทียนค่ะ ขอท่านได้จุดเทียนและจุดธูปปักไว้ในเครื่องสังเวยทุกอย่างนะคะ ของของให้ลั่นคล้องเป็นระยะ ให้ลั่นคล้องเป็นระยะ สาธุสาธุสา ธุ สาธุข้าพเจ้าขออัญเชิญดวงจิตวิญญาณแห่งบรรพบุรุษ อันเป็นผู้มีพระคุณสูงสุดที่สถิตในภพภูมิสถานตามสภาพภูมิสาธุข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านมารับเครื่องพลีกรรมสังเวยเป็นการบูชาบรรพบุรุษดวงจิตดวงวิญญาณข้าพเจ้าขออัญเชิญดวงวิญญาณทุกภูมิทุกสภาพภพสถานมารับเครื่องพลีกรรมสังเวยโมเวยโดนตา โมเวยโดนตา สาธุมาแล้วขอให้ได้ล้างมือเอาพ่อแม่พี่น้องเปิดน้ำบริสุทธิ์ก่อนอย่าเพิ่งเปิดน้ำอะไรนะคะเปิดน้ำเปล่านะคะเมื่อมาแล้วขอให้รับ ดื่มน้ำเออกี่เฮาถักกระปุลงดกระปุลก็ล้างมือทำความสะอาดบางท่านก็กำลังเคี้ยวหมากมา เสร็จแล้วขอให้ท่านแม่เอาบางโอเนอร์ทีนี้รดน้ำบริสุทธิ์ในแก้วนะคะหลังน้ำบริสุทธิ์แล้วอัญเชิญโดนตามาเลยนะคะท่านมาแล้วค่ะโมเว ยโดนตา อะโมเวยโมรับคืนกระยาเอ้ยต่อไปน้ำเหล้านะคะน้ำเหล้า น้ำเหล้านะคะท่านจะขอแกล้มเออจราซองเอ้ยมือจอมันก็คือบริ เฮ้ยเสด็จเพอะกระเดา อาเพาะเมียนตองรีเจนซีพามูทันสมัยนะเมียนตองลีโอ เมียนตองตึกอันบริสุทธิ์จ้า บ้านถวายโดนตาหะโมเว ยโดนตา มือกระไดบางโอนโกนเจ้ากรุกกราบานเฮาลุกโดนตาโลกลึกนาสังการนาโลตามเดิมเชิกถึงจะห้อยอยู่โหนอยู่ในกิ่งไม้ใบไม้ขอให้มาที่นี่มารับเครื่องสักการะบูชามี มีเครื่องอาหารข้าวหวานหัวหมูเป็นไก่ปลา นะคะมีทั้งต้มขนมนมเนยมีทั้งเครื่องบูชา มีเครื่องนุ่งห่มมีหมากพลูบุหรี่ไว้ต้อนรับมีมากมายเป็นนักหนาในใยภาษาไทยในใยภาษาเขมรอะโมเวยโดนตาท่านอาจารย์ลำเกิงลั่นภาษากล้วยอะวาวภาษากล้วยเจ้าเยอะ
เยอะเจ้าเยอะเยอะเยอะเจ้าจ่าเจ้าหอยเจ้าแสนทราย พี่อา อาปู่ย่าตายายทุกคนเอาสบายเจ้าจ่าเลยเด้อสา
สาธุเจ้าเยอะ โมเวยโดนตา อะโมกระไดมือกระไดครึงระบาอาหารโหกซาเมียนตังกรอยสมโอเมียนตังเจนุ่มเดเจซามเอ้ยเราหดละอพรมเตียงไว้นุ่มจักดานุ่มโช เอ้ยนุ่มออกทุกอย่างเดลตาใหญ่บ้านเคยเธอบ้านเคยสร้างไอ้คนเจ้าบ้านซื้อทอดนับมานานหลายพันปีตั้งการปีมุนพุทธกาลเออខ្ញុំសូមអញ្ជើញដួងវិញ្ញាណអើយមកรับគ្រឿងបូជាពីកូនចៅនេះអមកโมเวยโดนตา โกนเจ้าตั้งเบยแสรกกอยกอยโมเวยโดนตา โนภพโนภูมิโนตึกนาสังฆานาโมรับตรึงกระยาบูเจียดวงจิตดวงวิญญาณอยู่ณแห่งใดในภพภูมิตามสภาพตามภพภูมิที่ท่านได้อยู่ลูกขออัญเชิญดวงวิญญาณทุกดวงแห่งบรรพบุรุษได้มารับเครื่องบูชาสังเวยวันนี้ลูกหลานทั่วทั้งแดนไกลมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์คอนเยิงโดยท่านอธิการคณาจารย์เอ้ยบันนึกตอบสนองสองกุลแสดงความกตัญญูกตเวทิตาบูชา บรรพบุรุษอะโมเวยโดนตา โมเวยโดนตามือกรึงกระโอกตึกอับละอทลาอ้อยบานโหปซาเฮ้ยบานเลียบเฮ้ยเมียนตั้งระมีดเมียนตั้งมาเศร้าเมียนตั้งคอเอาเมียนตั้งสรงสมพุทธเอ้ยเมียนตั้งมะเมียนตั้งสบายโซ មានតង់ស្រងតង់សម្ពុតរាប់ទទួលដូនតាមានតង់ត្រីណេត្រីសត្រីពតុជានោះណារហូតដល់របស់ទម្លីល្អអើយមកពីដុំមកពីព្រីមកពុំតាបានពីរอบคนเออពុំតាបានពីរอบតែនៅបានដល់បីរอบសិនអេអមកវើយដូនតានើ អឺមកហើយមើលក្តីពុំតាពុំតាចងាញ់អបងអើយមើលតាអ្នកធូបយើងណាเปลวธูปเป็นสัญญาณบอกท่านให้มารับเครื่องบูชาสังเวยโมดอลเฮ้ยฮะเออโดนตาเรากำลังเรียกลูกหลานมาทุกสารทิศอ่ะยืงจุ้ยเอาอ่ะโมเวยโดนตาโม โอ้โมกระไดนี่มือกระไดนี่กระอะไรโอ้ยอ่ะบางอุ่นรถนะโมตีดโม อ่ะเน่ลูกอธิการบดียืงนะเออลูกผู้ช่วยศาสตราจารย์โอ้คณาจารย์เจริญนะตำหึรำลึกนี่รำลึกดอลเออปีรองเฮ้ยบานทำปิ่งเฮ้ยแต่ใบร้องปิ่งก็เนาะเฮ้ยปิ่งมันพอฮีรอีเออในเฮ้ยเสน่ห์น้องบานเมียนจุยเสน่ห์เมียนจุยตะว่าเรือเนี่ยอ๋อเราในเฮ้ยชอบยมนำเรือบ โมเอ้ยโมโมเอ้ยโม โดนตาออเตียงไล โมเอ้ยโม โมรับเอ้ยเครื่องกระยาบูเจีย คนเจ้าเตียงอ่ะเลือกเนียบานรี เอ้ยเมียนเตียง ปากกาละอาคลายเมียนตึโดงตึคิวตึกระหอมตึบริสุทธิ์ตึกรอยตึแอมเมียนสับระบักตรึงแกลมมันทากระบาลจรุมันทามึนเตียวไอ้สับภาษา อาหารหนูนะ นุ่มเนเจงสามรวมละเอ้ยจะแอบจะอ่อนเลยสเน่เออสเน่พอตะโกนเจ้ายึงโมหลายล้านดวงวิญญาณมารับแล้วต่อไปเป็นการเรียกครั้งที่สามการเรียกครั้งที่สามลูกหลานจะต้องพยายามเรียกให้ท่านมารับเพราะว่าท่านเตรียมเครื่องห่อมาด้วยมองเห็นท่านเอาผ้าขาวมาเอาผ้าสบายอยู่ในคอท่านจะเอาของจะหอบของที่ท่าน นะวันนี้ท่านสังเวยท่านกินไม่ได้กินคนเดียวนะท่านจะหอบเอาไปให้ลูกให้หลานเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นเราเรียกท่านมารับเอานะคะหอบโมเบยโดนดา โมเบยลูกไอ้ปิ้นเลยเด้อสเน่เออครั้งที่สามน้ำของเราจะต้องเต็มเปี่ยมทุกแวนะคะเราจะได้เป็นสิริมงคลทำอะไรให้ทำเต็มเกินร้อยนะคะบางท่านก็ล้นนะคะเต็มจนล้นขอให้คุณความดีบุญกุศลเปี่ยมและล้นด้วยบุญบารมีสาธุสาธุลูกหลานเอามาถวายดวงจิตดวงวิญญาณแห่งบรรพบุรุษบรรพชนที่ได้พาเราทำปฏิบัติสิ่งดีงามเพื่อเป็นการกตัญญูกตเวทิตาโดยท่านผู้มีพระคุณถึงท่านไม่มีร่างเหมือนเราท่านมีเพียงดวงวิญญาณที่ล่องลอยดังนั้นเราจึงเรียกท่านให้มารับเครื่องสังเวยขอทุกถิ่นทุกที่จงเปี่ยมล้นด้วยบุญบารมี ใครยังไม่ล้นก็ขอให้ล้นนะใครยังไม่เต็มก็ขอให้เต็ม เมื่อเต็มเสร็จแล้วทุกท่านก็ได้ยืนประนมมือเนอะ เต็มทุกท่านแล้วประนมมือขึ้นสาธุสาธุวันนี้ลูกได้ใช้ภาษาถึงสองสามภาษา บอก ดวงวิญญาณทุกดวงมิว่าจะเป็นชาติพันธุ์นะขแมรของโบราณโอ้ยเฮอเลี้ยวหรือ กรุกอย่างที่ท่านได้ล่วงลับดับชีวิตไปแล้วเมื่อท่านได้รับเครื่องบูชาสังเวยอิ่มเอิบล้น บัดนี้ก็ขอให้ท่านได้หันหน้าหันกายมาอำนวยอวยพรให้กับลูกหลานเถิดสาธุขอให้ลูกหลานที่ได้มากอบการวันนี้ขอให้เจริญไปด้วยคุณงามความดีหมดทุกข์ มีทุกข์ใดๆมิว่าจะทุกข์ในตนทุกข์ในหน้าที่การงานทุกข์ในครอบครัวทุกข์ในบริวารขอให้ทุกข์นั้นมาลายหายสิ้นไป หมดโศกอย่าได้มีการโศกเศร้าอาดูรขอให้มีแต่รอยยิ้มกระยิม ขอให้อิ่มไปด้วยบุญบารมีแห่งกุศล หมดโรคท่านผู้ใดลูกหลานที่มาณการนี้ได้เจ็บได้ป่วยได้ไข้ ขออย่าได้บังเกิดขอให้มาลายโรคภัยไข้เจ็บมิว่าจะเป็นด้านร่างกายมิว่าจะเป็นด้านจิตใจ อันไข้เจ็บนานาก็ขอให้มาลายหายสิ้นด้วยบุญบารมีแห่งดวงจิตดวงวิญญาณบรรพบุรุษให้พร เมื่อไม่มีโรคแล้วขอให้ลูกหลานมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงเจริญด้วยสติปัญญาอันฉลาดหลักแหลมเป็นผู้นำผู้นำประเทศชาติบ้านเมืองครอบครัวและตนนำไปสู่คันลองอันงดงามและยิ่งใหญ่นำซึ่งความเจริญงอกงาม ขอให้มีพละมีพลังสติปัญญาพลังกายดังคชสาร ขอให้มีบริวารมากมายการงานจงเจริญรุ่งเรืองปราศจากอุปสรรคน้อยใหญ่ ขอให้ลูกหลานบริบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินสริงคารมากมายเงินทองเนืองนองไหลมาเทมา นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนหากแม้นยื่นแขนก็ขอให้ได้ทรัพย์สินเนืองนองอย่าได้มีเศร้าหมองใดๆขอให้ลูกหลานจงเจริญด้วยคำปรารถนา ทุกประการอธิษฐานจิตเด้อ เมื่อลูกหลานอธิษฐานจิตขอได้สาธุพร้อมกันดังๆสา ธุ สาธุ สา ธุ บัดนี้ลูกหลานได้พรแล้วขอให้ได้จับเครื่องสังเวยที่ท่านคิดว่าสำคัญนะคะ จับเนาะ แล้วกล่าวลาเป็นการกล่าวลาเครื่องสังเวยเพื่อเราจะขออนุญาตนำเครื่องสังเวยบูชานี้กลับกลายไปเป็นอาหารทิพย์ไปเป็นเครื่องที่ทำให้ลูกหลานนำไปแล้วนำความเจริญรุ่งเรืองสู่ตนกล่าวคำเสสังมังคลายาจามะพร้อมกับคุณครูดังๆดังๆเลยนะคะเอาหนึ่งสองสามเส สัง มังคลา ยาจามะเอาหัน ทางไปด้านขวาพลิกมา เออเปรขนองไอ้โกนไอ้เจ้าเฮ้ยเนาะสเน่เออสเน่ดอกทูบเมื่อเออเราถอนธูปขึ้นมาแล้วเราก็จะนำสิ่งที่ไม่มีชีวิตอย่างเช่นใบตองหรือสำสำหรับท่านที่รู้แล้วท่านจะเตรียมใบไม้เตรียมใบตองแห้งหรือเตรียมกระดาษให้จัดแบ่งอาหารที่บรรพบุรุษเรานั้นสังเวยให้เราแบ่งอย่างละนิดอย่างละน้อยให้เพียงพอต่อการนำไปให้ทานเพราะดวงวิญญาณหลายๆดวงเขาไม่สามารถที่จะเข้ามาใกล้ได้ดังนั้นเราจะแบ่งแบ่งอาหารหวานข้าวขนมนมเนยนูด แบ่งไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะสามารถแบ่งได้น้ำที่เรา นะคะเป็นน้ำที่รดหรือบูชาจงถือตามไปพร้อมกับธูปที่เรากำไว้นะคะเอาไปแบ่งสัมภเวสีกระเจะกระเจาะงอกง่อยเออบางคนก็เป็นจิ้งหรีดบางวิญญาณก็เป็นหนอนบางดวงวิญญาณก็เป็นปลวกบางดวงวิญญาณก็เป็นมดบางดวงวิญญาณก็เป็นนกบางดวงวิญญาณก็เป็นกระรอกบางดวงวิญญาณเป็นสรรพสัตว์มากมายมิอาจที่จะวิ่งเข้ามากิน เพราะฉะนั้นเราจงบริจาคสิ่งเหล่านี้เป็นการให้ทานขอให้ทุกท่านได้แบ่งอาหารทุกๆอย่างพร้อมกับน้ำที่เราบูชาจงนำไปให้เขาเถิดเอออันใหญ่บรอบรอเด้อยมมันแจ้งใหญ่บรอยืงเนี่ยอันใหญ่บรอก็คำเป็นเจ้เป็นจี้ออยกี้เต่าเนาะออยบานกรุบเดือลคเนียสำหรับระบองละออทลาหลังจากนั้นก็ขอให้เรานั้นยกได้สายสิญจน์ขึ้นแล้วก็เก็บได้สายสิญจน์อย่างงดงามเมื่อเราเอาได้สายสิญจน์เก็บไว้ในที่สูงแล้วจึงจะได้นำเครื่องบูชาสังเวยออกขออย่าได้ข้ามได้สายสิญจน์นะคะเป็นได้อันมงคลยิ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเราตั้งแต่เริ่มจัดมาถูกต้องตามฉบับทุกประการนะคะเอาลืออ่อยกระพวกลืออ่อยกระพวกเสนก็เมียนแผนกเก็บได้สายสิญจน์นะคะเอาไว้ในเบื้องสูงที่สุดเพราะเทพเทวานะคะท่านจะประจำและดูแล เออเพราะบรมครูเราเคยบอกไว้จะก่อการใดๆหากมีได้สายสิญจน์แล้วจงยกให้สูงที่สุดอย่าได้เอามืออย่าได้เอาอะไรข้ามมาด้านบนนะคะ ค่ะเมื่อเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์แล้วจงได้ทยอยยกเครื่องอาหารที่เราบูชานำไปแจกจ่ายให้พร้อมพรั่งทุกทุกท่านตามที่เรากำหนดในดวงจิตนะคะในการก่อการบัดนี้ได้แล้วเสร็จสมบูรณ์ยิ่งในการแจกนั้นจะเป็นไปตามลำดับและงดงาม สาธุทุกขปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิพยาโสกปัตโตโหตุสเพปิปานิโน เอตาวตาจะอเมหิสัมปตังปุญญสัมปตัง เทเทวานิโมทันตุสัพพเทปปฏิปิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัมปทาภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันติเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะ รักขังพันธามิสัพพโส สาธุอัญเชิญทวยเทพเทวาที่ลูกได้อัญเชิญมานั้นได้เสด็จกลับณแท่นพิมานดังเดิมคืนเถิด สาธุ